ด้วยจำนวนผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้น รัฐบาลได้หารือกันว่าควรจะมีมาตรการจำกัดอย่างไร ย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา มีผู้ติดเชื้ออย่างเป็นทางการ สี่แสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย และเสียชีวิตรวม สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด รายไปแล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพระบุว่าจำนวนผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นในประเทศไทย สาเหตุมาจากเชื้อไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าที่แพร่ระบาดได้สูง การระบาดใหญ่นำไปสู่ความยากจนเพิ่มขึ้น คนว่างงานก็เพิ่มขึ้น และการประท้วงก็ยังรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโครงการการฉีดวัคซีนโควิดแบบจับจด และมีความล้าหลัง ซึ่งมีเพียงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเท่านั้น ที่มีโอกาสได้เข้าถึงวัคซีนในปัจจุบัน เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาโควิดได้แพร่ระบาดหนัก เมรุเผาศพร่างไร้วิญญาณทำงานอย่างหนักเช่นกัน เจ้าหน้าที่อย่างสัปเหร่อจะต้องทำงานท่ามกลางความเสี่ยง ลุงต้อยสัปเหร่อวัดสุทธาวาสย่านฝั่งธนบุรีที่ต้องเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมาก จนแทบจะไม่ได้พัก ก่อนหน้านั้นไม่มีแม้กระทั่งชุด พี พี อี ป้องกันตัวเอง โดยระบุว่านี่เป็นด่านสุดท้ายก็คือการเผาศพผู้ป่วยโควิด แต่กลับไม่ได้รับการเหลียวแล รวมทั้งยังไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วยในเวลานั้น สรุปได้ว่านี่คือวิกฤตจากการระบาดครั้งใหญ่
พอหลังๆพอเดือนหลังๆมันมาทุกวัน มาโดยที่ไม่หยุด ไม่หยุดก็คือ วัด มันไม่มีวัดไหนที่จะมารับรองศพพวกนี้ คือต่างคนต่างกลัวกันหมด
แม้เงินเดือนไม่มีชุด พี พี อี ไม่มีในช่วงแรก แอลกอฮอล์ล้างมือก็ต้องหามาเอง แต่เขาก็ยังยืนหยัดทำหน้าที่ท่ามกลางความเสี่ยง ลุงต๋อยจึงต้องการสะท้อนให้รัฐบาลได้เห็นว่าควรจะบริหารจัดการให้ดีกว่านี้ เขาบอกว่าทางรัฐทำงานผิดพลาด ผมพูดชัดเจนแบบนี้ผมไม่กลัว เพราะผมอยู่ตัวคนเดียวไม่มีครอบครัว แต่ผมช่วยทุกคนช่วยศพ ผมทำคุณต้องมองประชาชนบ้าง เขาไม่ต้องการเงิน เอาเงินมาแล้วชีวิตจะรอดไหม ชีวิตก็ไม่รอด เงิน ห้าพัน บาท เอาไปฉีดวัคซีนดีๆแต่ขอให้ได้ฉีดกันทุกคนในประเทศ ตอนนี้เอาเงินมาชีวิตก็ไม่รอด เอามาทำไม ลุงต๋อยเน้นย้ำว่าเขาไม่เอาเงิน ตอนนี้ลุงมีสิทธิ์ที่จะได้เงินเป็นล้าน ลุงยังไม่เอา ลุงได้สละเพื่อทำเตา เผื่อว่าเตาจะพังวันไหน ไม่มีเงิน ลุงก็เอาเงินตรงนี้ ขนาดแว่นก็มองไม่เห็นแล้ว มันเสีย ก็ยังทนใส่อยู่ เพราะต้องการเก็บออมเงินเอาไว้ ด้านมาตรการของรัฐบาลที่มีในเวลานี้ มีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้น ร้านอาหารทั้งหมดจะปิดในเวลา ยี่สิบนาฬิกา การบังคับใช้มาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมมีความเข้มงวด ไม่มีบริการขนส่งสาธารณะในระหว่างเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้น สวนสาธารณะปิดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ปิดธุรกิจที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อทั้งหมดอย่างเช่น ร้านเสริมสวยสปา และร้านนวดแผนโบราณ
เออมาตรการการจำกัด เอ่อ mobility คือการเคลื่อนย้ายไปมาของคนเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหามาตรการที่เหมาะสมนะจ๊ะ คราวนี้ ถ้าเราห้ามคนทั้งหมดมันก็คงยากอะนะ แต่คราวนี้ทุกจังหวัดทุกพื้นที่ต่างจังหวัดเขามีมาตรการเขาอยู่แล้วใช่ไหมในกรณีที่เคลื่อนย้ายจะไปถ้าสมมติเขาเคลื่อนย้ายไปจากพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยเขามีการควบคุมอยู่แล้วล่ะ แต่แต่ข้อสำคัญคือไม่อยากให้เคลื่อนย้ายนั่นแหละ ก็ต้องขอร้องกันในช่วงนี้นะจ๊ะ
สำหรับโมเดลอู่ฮั่นนะครับเป็นข้อพิจารณาของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งเมื่อวานท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านได้พูดถึงกรณีนี้เพราะฉะนั้นก็เมื่อถึงเวลานั้นแล้วเนี่ยคงต้องฟังกระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าจะมีการประเมินอย่างไรนะครับจำเป็นต้องใช้โมเดลลักษณะโมเดลอู่ฮั่นหรือไม่นะครับแต่ทางด้านสบคมีความพร้อมครับในในทุกกรณีครับ
ค่ะ ค่ะ
สอง สิงหาคมที่ผ่านมาจากกรณีที่ประชุมคณะกรรมการการบริหารการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หรือสบคครั้งที่ สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาได้มีมติขยายระยะเวลามาตรการล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวตามข้อกำหนดตามมาตรา เก้า แห่งพรกฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า พร้อมยกระดับพื้นที่สถานการณ์ย่อยในพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรโดยปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้มจาก สิบสาม จังหวัดเป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดแล้วปรับพื้นที่ควบคุมโควิดเหลือแค่ สาม พื้นที่สี เริ่ม สาม สิงหาคมเป็นต้นไป สรุปมาตรการป้องกันโควิดในแต่ละจังหวัดนั้นมีพื้นที่สีแดงเข้ม ยี่สิบเก้า จังหวัดดังต่อไปนี้ กรุงเทพมหานคร กาญจนบุรี ชลบุรี ฉะเชิงเทรา ตาก นครปฐม นครนายก นครราชสีมา นราธิวาส นนทบุรี ปทุมธานี ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี ปัตตานี พระนครศรีอยุธยา เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ยะลา ระนอง ราชบุรี ลพบุรี สงขลา สิงห์บุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทอง
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์